นักแสดงรุ่นใหญ่เจอเรื่องไม่น่าเชื่อที่เป็นจริงในตอนนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อหลายหน่วยงานหลายอาชีพ รวมไปถึงเหล่าดาราคนดังที่เจอผลกระทบไม่สามารถถ่ายทำละครได้เช่นเดียวกัน ล่าสุด นกจริยา แอนโฟเน่ ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมระบุว่า คิดถึงงาน คิดถึงกองถ่าย ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตจะต้องมาว่างงานหลายเดือนขนาดนี้ ตัวเรายังพอทน แต่เห็นคนที่เดือดร้อนมากมาย คนเจ็บป่วยสูญเสีย พยายามยิ้มสู้อยู่ แต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ และเมื่อไหร่